อนาคอนดา
งูอนาคอนดามาแล้ว ตัวใหญ่มากเลย โอ้ยตัวใหญ่มากเลยไหนทำท่างูสิทำท่างูยังไงงู โอ้ยหมดไปแล้วอ่ะเร็วๆมากินงูกันดีกว่า
โดนหินอะล้างมือก่อน
นี่ มากินงูซ้ำงูออกจากถุงแล้ว
เอ๊ะ
งูออกจากถุงมาแล้ว
มาโดน
ยาวมากเลยทุกค
เฮ้ยไปล้างมือก่อน
น โอ้ยกินงูกินงู โชว์สิโชว์งูสิ
กินด้ว ย
อุ้ยงูตัวใหญ่
เอาไว้ไหน
งูตัวใหญ่ โอ้ยงูยืด
เป็นสลาม
งูยืดอ่ะงูยืดเอาใครจะกินหัว ใครจะกินหาง
หัว
กินหัวหรือกินหาง
อ๋อจะกินหัว
อ่ะ
อ้าว
อ่ะน้องซินกินหัวมา
กินหางก็ได้
อ่ะพี่เซนกินหัว กินงูแล้วเอออ่ะน้องซินกินหาง โอ้โหกัดโอ้โหตายเลยงูตายแล้วอนาคอนดาตายแล้ว โอ้อร่อยไหม
มีเลือดด้วยนะตะแก
อร่อย
โอ้อร่อยด้วย
อร่อย
หวานหวานเปรี้ยวๆ โอ้